ที่ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติเฉลิมพระเกียรติที่เชียงใหม่นะครับนายนิรัตน์ พงษ์สิทธิถาวรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นำหัวหน้าส่วนราชการประสบกนิกรชาวเชียงใหม่นะครับร่วมพิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์ 46 รูป ถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ครบ 46 พระชนมพรรษานะครับและเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดี น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อปวงชนชาวไทย โดยเฉพาะด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิต ทั้งโครงการในพระราชดำริ โครงการสวนพระองค์สวนจิตรลดา และโครงการส่งเสริมศูนย์ศิลปาชีพ เพื่อให้ราษฎรนั้นมีอาชีพเสริมนะฮะเพิ่มรายได้ให้พอเพียง แก่การยังชีพด้วยงานฝีมือพื้นบ้าน สืบทอดงานศิลปะที่เป็นเอกลักษณ์ของไทย โดยใช้วัตถุดิบจากท้องถิ่นครับ จากเชียงใหม่นะครับไปดูที่ขอนแก่นครับ ที่ศาลากลางจังหวัดขอนแก่นนะครับนายไกรสรกองฉลาดผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานนำส่วนราชการและประชาชนร่วมประกอบพิธีถวายเครื่องจตุปัจจัยไทยธรรมและเจริญพระพุทธมนต์โดยพระเถรานุเถระทรงสมณศักดิ์นะครับจากนั้นทางผู้ว่าขอนแก่นได้นำหัวหน้าส่วนราชการและประชาชนร่วมตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระสงฆ์นะครับที่เฮือนโบราณหน้าศาลากลางจังหวัดเพื่อเฉลิมพระเกียรติและแสดงออกถึงความจงรักภักดีนะฮะเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 3 มิถุนายน 2567 นะครับ และอุทัยธานีนะครับบริเวณ 5 แยกวิทยุอำเภอเมืองอุทัยธานีนายธีรพัฒน์คัชมาศผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานีเป็นประธานในพิธีทำบุญตักบาตรถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษานะครับนำส่วนราชการและประชาชนนะฮะเข้าร่วมในพิธีครับโดยมีเจ้าคณะจังหวัดอุทัยธานีเป็นประธานฝ่ายสงฆ์พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์10 รูปนะครับเจริญพระพุทธมนต์จากนั้นทางผู้ว่าอุทัยธานีท่านก็นำผู้เข้าร่วมพิธีเนี่ยทำบุญตักบาตรออกรับบิณฑบาตนะมีพระสงฆ์ทั้งหมด 47 รูปด้วยกันนะครับบริเวณ5 แยกวิทยุเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลด้วยนะครับ ส่วนภาคใต้นะครับมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาอำเภอเมืองจังหวัดยะลานายอัมพลพงษ์สุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดยะลานำประสบกนิกรชาวจังหวัดยะลาร่วมในพิธีสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์และพิธีทำบุญตักบาตรถวายเป็นพระราชกุศลด้วยนะครับโดยมีเจ้าวาดวัดเวฬุวันประธานสงฆ์นำพระสงฆ์10 รูปเจริญพระพุทธมนต์จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาพร้อมด้วยนายกเหล่ากาชาดและประชาชนร่วมกันถวายพระพรชัยมงคลก่อนที่จะนำประสบกนิกรจังหวัดยะลาทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระสงฆ์จำนวนทั้งหมด 47 รูปครับ